สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะ เจอกันอีกเช่นเคยกับเมนูอาหารอีสานบ้านๆของเรานะจ๊ะ อยู่กับคุณครูแจงค่ะ วันนี้เป็นเห็ดผึ้งแบบไม่ขมนะคะ แกงแบบคล้ายๆแกงอ่อมเลยนะจ๊ะ หรือว่าแกงเปรอะเนาะ เครื่องเคียงก็มีตามนี้เลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นบวบ หน่อไม้นะคะ แกงแบบใส่ย่านางนะคะทุกคน ก็คือเห็ดผึ้งตัวนี้สุกแล้วนะคะทุกคนก็คือเราต้มไว้ได้มาเยอะเราก็ต้มแยกๆเป็นถุงๆไว้ พอเราจะทานเราก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วก็มาต้มนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นของการใส่น้ำย่านางนะคะ ใส่น้ำย่านางลงกับเห็ด แล้วก็ค่อยทยอยใส่เนาะ แบบว่าทำเองตัดต่อเองไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะดูกระท่อนกระแท่นด้วยความที่ไม่ค่อยจะ ถนัดเท่าไหร่นักนะคะ เครื่องเคียงที่ใส่นอกจากจะใส่น้ำย่านาง ใส่ข้าวเบือ ใส่ข่า ใส่หอมแดง ใส่พริกลูกโดดนะคะ ใส่ลงเข้าไปแล้วก็ต้มน้ำให้เดือด นะคะ ก็คือพอน้ำเดือดเราค่อยใส่ข้าวเบือนะคะ ก็คือข้าวรอบนี้เอาเป็นข้าวเหนียวที่แช่น้ำ มาตำนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ พอน้ำเดือดค่อยใส่แล้วก็คนดูจากในคลิปจะเห็นว่าคนบ่อยนะคะ ที่คนบ่อยเพราะว่าใส่น้ำข้าวเบือลงไปเนี่ยมันอาจจะมีเป็นคือด้วยความเป็นข้นๆอย่างเงี้ยก็เลยต้องคนบ่อยๆนะคะ ทุกคนแม่บ้านมือใหม่เนาะพอน้ำเดือดเราก็ปรุงค่ะ ตัวที่ปรุงก็จะใส่แค่ น้ำ เรียกอะไรน้ำปลาร้า นะใส่เกลือ ใส่ผงชูรสตัวนี้ขาดไม่ได้เลยบ้านเรากินนะบ้านทุกคนถ้าท่านไหนที่ ไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำปลาร้าค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าที่ ไม่ใช่น้ำปลาร้าขวดนะคะ เป็นน้ำปลาร้าหมักแถวบ้านๆของเรานั่นแหละนะคะ ใส่ตัวนี้มันจะมีกลิ่นหอมๆนะคะทุกคน นะ เมื่อสุกแล้วนะ ก็ใส่แถวบ้านนะเวลาแกงเห็ดนะจะชอบใส่กะเพรานะคะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าแล้วแต่หมู่บ้านใช่ไหม อันนี้พ่อแม่พาทาน ก็เลยใส่กะเพราค่ะทุกคนกะเพราแล้วก็ชะอม แต่ถ้าท่านใดที่ชอบผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็คืออาหารมันไม่ได้ตายตัวใช่ไหมคะทุกคน คือมันสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาเลย ขึ้นอยู่กับภูมิภาคขึ้นอยู่กับบ้านของแต่ละท่านว่าเคยทานมาแบบไหนนะคะ แต่บ้านเราอ่ะใช้ตัวนี้อยู่ นะคะ พอปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ ผักชะอม ใส่ผักกะเพราลงไปนะคะ นะคะ แล้วก็ แค่นี้ก็ชิมรสชาติค่ะ ก็คือชิมรสชาติตามชอบเลย ชื่นชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยนะคะทุกคน แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักติ้วเนาะ แกงเห็ดนี้ต้องใส่ผักติ้วนะคะทุกคน แล้วมันจะได้กลิ่นแบบ หอมน่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ใส่ผักติ้วนี่เหมือนไม่ใช่แกงเห็ด แล้วบ้านๆของทุกคนล่ะคะ แกงแบบไหน แบบเราหรือเปล่า คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจเรานะคะ ถือว่ามือใหม่เนาะสำหรับการทำกับข้าว เป็นแม่บ้านมือใหม่แบบอีสานบ้านเรานะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้า จะนำเสนอเมนูอาหารบ้านเราของฝั่งอีสานใต้นะคะ ของสุรินทร์บ้านเกิดของเราก็คือสุรินทร์นะคะ อยู่ใกล้เคียงกันตรงนี้ค่ะ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ ไปไปมาๆน่ะ เจอกันที่ไหนก็ทักทายได้นะคะทุกคนเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ